งานเข้าตลกเงินล้านนะคะอย่างตุ๊กกี้ชิงร้อยหรือสุดารัตน์บุตรพรหมค่ะเมื่อมีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนะคะได้พาดหัวข่าวว่าจ๊ะคันหูเนี่ยรวย สิบแปด ล้านทำให้ตุ๊กกี้อิจฉางานนี้ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยเลือดขึ้นหน้าไปชั่วขณะเลยค่ะ เจ้าตัวนะคะก็เลยโพสต์ข้อความลง ไอ จี ค่ะถึงสื่อดังกล่าวค่ะว่าฝากถึงคนพาดหัวข่าวนะคะจะลงรูปน้องจ๊ะก็ลงไปจะมาเอี่ยวกันทำไมนะคะใครจะรวยถ้าเขาทำงานจนรวยก็จะดีใจกับทุกคนค่ะไม่เคยอิจฉาใครนะคะเพราะทุกวันนี้ก็เกินกินเกินฝันอย่าเสียมนะคะอยู่เฉยๆก็อย่าเลยทำงานกันไปค่ะกราบละค่ะนี่ก็เป็นข้อความที่คุณตุ๊กกี้นะคะลง ไอ จี ทำเอาหลายคนตกใจค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งงานนี้นะคะเราได้เจอตุ๊กกี้ชิงร้อยจึงถามถึงประเด็นที่เกิดขึ้นเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
งงมากตื่นเช้ามามีนักข่าวประมาณห้าคนส่งรูปไปให้ดูไอเราก็ยังโพสคือทักกลับมาในในไลน์ว่าเออไอ้จ้ามันสวยขึ้นเนาะ เขาก็บอกว่าไม่ได้ให้ดูรูปจ้าเอ้าดูรูปอะไรมันมีวงเล็บตุ๊กกี้ พออ่านตุ๊กกี้อิจฉาโหยสมองปื๊ดขึ้นมาปี๊ดตรงที่ว่า อันนี้ไม่เกี่ยวกับน้องว่าเรากับน้องรักกันดีเกี่ยวตรงที่ว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับกับน้องแค่นั้น ใช่ใช่แท็กแค่อยากรู้คำตอบว่า ไม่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  ก็ก็ให้ทาง พี อาร์ Workpoint เคลียร์ให้ ใช่ให้ผู้ใหญ่โทรเคลียร์เพราะว่า ไม่อยากเป็นประเด็นแล้วเรากับจ้าน่ะไม่มีอะไรกันเราเคยแถลงข่าวด้วยกันนะ ก็จับน้องมาคุยแล้วเรารักกันเราไม่มีอะไรกันมันจบไปแล้วไงแต่พออันนี้มามันจะพลอยทำให้คนที่ ไม่รู้เรื่องอ่ะคิดไปกันใหญ่แล้วก็มันจะมีปัญหาอะไรกันอีกก็เลยตรงสมองในคิดว่าเอ้ยฉันไม่ได้มีอะไรกับน้องเป็นอะไรอีกอะไรแค่นั้นเอง